พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณน้าอายุเท่าไหร่คะทำตามอารมณ์แบบนี้
27ค่ะ
ครับ
27 วันนี้มีอะไรคะ
จะขอปรึกษาแบบว่าเป็นปัญหาที่ทำงานของน้องคนหนึ่งค่ะ คือน้องเป็นผู้หญิงอายุ18เนี่ยแหละค่ะ คือน้องมีกลิ่นตัวกับคือมีเหา
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ่ะต่อต่อ
ค่ะ คือทุกคนก็ช่วยหาทางรักษาน้องแต่คือน้องก็ไม่ทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
เขามาเป็นพนักงานยังไงอะคะฝึกงานเหรอ
ตอนแรกเป็นพนักงานฝึกงานแล้วคือทีนี้ก็คือน้องก็ขอเป็นพนักงานประจำแล้วคือหนูเป็นหัวหน้างานหนูหาทุกวิถีทางแล้วก็คือน้องก็เหมือนเดิม
อืมหืม
เขามีปัญหาเรื่อง
สุขอนามัยเหรอ
สุขอนามัยเหรอคะน้ำไม่อาบผมไม่สระ
ใช่ค่ะน้ำหยาบนี่ไม่หนูไม่ทราบนะคะแต่คือน้องไปทำผมทำเล็บทำขนตากับร้านที่หนูรู้จัก
อืม
แล้วคือร้านที่ต่อขนตาเขาสนิทกับหนูเขาก็เลยโทรมาถามว่าเออนะคือน้องไม่เห่าใช่ไหมหนูก็เลยว่าทำไมอ่ะพี่เล่าให้หนูฟังได้นะคือหนูเป็นหัวหน้างานหนูจะได้บอกน้องได้คือช่างที่ต่อขนตาคือเห็นเหาเดินออกมาจาก ผมน้อง
โอ้ my god
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วคือพี่เข้าใจว่าต่อขนตามันต้องอยู่ใกล้
มันต้องใกล้มากเข้าใจก็เลยสยองไงเออ
ใช่แล้วคือช่างก็ตกใจช่างก็ไม่กล้าพูดกับน้องตรงๆ
โอ้โหพูดได้เถอะเป็นพี่พี่หยุดต่อแล้วล่ะ ข้างเดียวก็ข้างเดียวฉันทิ้งงานเลยเนี่ย
ช่างก็ต่อให้จนเสร็จ
เพราะกลัวมันจะกระเด็นมาบ้างเขา
เขามันโดดนะมันโดด
ใช่มันติดไง
เดี๋ยวอันเธอควรจะไปหยิบแว่นแล้วมาต่อให้เขาจะต้องเป็น professional
ไม่คือช่างก็ต่อให้จนเสร็จจน
เนี่ยเป็น professional
น้องกลับบ้าน
แล้วก่อนที่น้องจะไปต่อขนตาเนี่ยไอความที่เราเห็นน่ะสุขอนามัยของเขาอะมีอะไรบ้างที่เราเห็นคะก่อนที่เรื่องเห่าอะนะ
ก็คือมีเห่ามีกลิ่นตัวแต่คือช่วงนั้นที่คือหนูพยายามแนะนำแบบว่าหาน้ำหอมหาโลชั่นหาครีมอาบน้ำดีๆมาให้น้องแนะนำให้น้องใช้ตลอดดีได้อยู่ประมาณ2-3 วันแล้วน้องก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
เพราะเขาไม่อาบน้ำเงี้ยเหรอหรือเขาไม่ใช้
หนูไม่อยากไปอันนี้ไอเรื่องส่วนตัวของน้องเขามากแต่คือเราก็พยายามหาทุกวิถีทางเพราะคือที่ทำงานมีแต่ผู้หญิงไงพี่ ก็พยายามช่วยๆกันหาทุกอย่างบางทีเรื่องเห่าเรื่องผมอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยว่าเออหนูไปตัดผมซอยผมออกไหมให้ผมมันบางเออแล้วก็หาหวีมาหวีหาทุกอย่างหาครีมกำจัดเหาหาอะไรมาให้น้องใช้น้องก็ดีได้อยู่ช่วงที่พวกหนูช่วยกันดูแลแล้วก็สักพักก็เป็นเหมือนเดิม
อืม อืม เขาเดือดร้อนกับสิ่งที่เขาเป็นไหมเขารู้ไหมอะว่าแบบหรือว่าเขาดูเดือดร้อนแล้วแต่ว่าเขาทำเขารักษาไม่หายอะหรือเขาแบบก็ไม่เห็น
เออ
เขาเหมือนเขาอยู่กับแบบเนี้ยจนเขาชินไปแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไรนี่นะ เคยคุยกับเขาไหมฮะในฐานะของหัวหน้าเคยถามไหมว่าบ้านเขาเป็นยังไง
หนูไปคุยยันแม่น้องอย่างเงี้ยคือ
แม่น้องเป็นเห่าไหม
ไม่เป็นแม่น้องเขาแบบว่าสะอาดแบบว่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีมากแม่น้องสะอาดน่ารักมากเขาจะมีน้องสาวแต่คือน้องสาวก็คือไม่มีนะหนูก็เคยไปเล่นไปจับผมน้องสาวเขาดูก็ไม่มีก็ไม่อะไรแต่คือเป็นแค่น้อง
มีอยู่คนเดียว
คนเดียวใช่ค่ะ
แล้ว
ในบ้านมีเด็กเล็กไหมคะ
ในบ้านก็คือมีน้องสาวเขาประมาณ10 ขวบ
ซึ่งก็ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะแล้วคือเป็นผู้หญิงเหมือนกันผมยาวด้วย
อันนี้แปลกเหมือนกันเนาะเพราะปกติมันติดมันไปทางบ้านแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ ใช่มันก็มาจากบ้าน
มันต้องติดทั้ง
ป่านเนี้ย
อ่ะแล้วแม่บอกไหมครับว่าเออแล้วถ้าแม่สะอาดแล้วลูกเขาติดมาจากไหนหรือเป็นได้ยังไงมันมีการคาดคะเนกันไหมคะ
บ้าน
คือน้องเขาชอบไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่คือแม่เขาก็อธิบายแม่เขาก็คอยบอกคอยแนะนำตลอดนะที่คุยกับแม่เขา
เดี๋ยวนะ
ก็คือแนะนำลูกตลอดแต่คือ
เขาไปอยู่กับใครคะเพื่อนเขาเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ย นึกป่ะมันต้องถามว่าถ้าสิ่งแวดล้อมที่บ้านไม่มีเขาไปอยู่กับคนอื่นหรือบ้านคนอื่นมีเห็บหมา
ไม่แต่เขาบอกว่าเห่า
หรือเรามองผิดเห็บหมาตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่หรอกมั้ง
ไม่ก็ท่านนี่เขาซื้อยาให้แล้วไงพี่อ้อม
ไม่ ค่ะ เลย
แต่มันรักษาได้2 วันแล้วมันก็ไม่จบ
คือพูดตรงๆนะถ้าฉันมีเห่าอะฉันไม่เสียเวลาต่อขนตาหรอก
ฉันจะไปทำ
โกนหัวก่อน
ฉันจะไปทำการจัดกำจัดเหาก่อน
ฉันจะกำจัดเหาก่อน
เออฉันไม่ต้องห่วงเรื่องอื่นเลยอะ
ก็คือ หนูเคยแนะนำนะบอกว่าหนูก่อนที่จะไปต่อขนตาคือหนูไปตัดผมไปแบบว่าทำผมให้มันแบบว่าไม่ให้หนาไม่ให้ฟูแบบว่าทำอะไรให้มันแบบว่าเห่าออกง่ายก่อนไหมก็
โอ้
ครับ
คือก็ไปทำอยู่ได้สัก
สภาพเขาเกลอะไหมคะสภาพเขาเกลอะไหมบอกเกลอะไหมสภาพเขาอะ
มาแรกๆก็ไม่เท่าไหร่แต่มาช่วงหลังๆช่วงเนี้ยค่ะก็คือแบบว่าเหมือนไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เพื่อน
พี่ว่าเขาต้องมีปัญหาอะไร
มีปัญหาเขาต้องมีปัญหาแล้วเพราะมัน
ทางจิตเปล่า
เพราะ
เออ
ไม่เพราะ
เขาเป็น
อาจจะไปคบเพื่อนเอาอันนี้มันมีได้ตั้งแต่คบเพื่อนติดยาไม่สนใจตัวเองนะ
ใช่เพราะคือเวลา
อืมอืม
คุยกับแม่เขาก็คือส่วนมากแม่ก็จะบอกว่ากลางคืนก็จะออกไปหาเพื่อนแล้วก็กลับมาแบบว่าเหมือนนอนไม่พอนู่นนี่นั่นอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกอยู่
เนี่ย คือเพื่อนน่ะมีทั้งสิ่งแวดล้อมข้างนอกที่ทำให้มีเหาได้และไปติดจากเพื่อนกลุ่มข้างนอกที่ไปก็ได้
ใช่
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่น่าไว้วางใจพี่ว่ามีความผิดปกติ
หรือ หรือถ้าเกิดว่าคนเราไปติดสิ่งเสพติดมันทำให้ไม่สนใจตัวเองก็
ลืมไปว่ายังไงแต่นางก็ไปต่อขนตานะพี่อ้อม
เกิดขึ้นได้ ก็ยังอยากสวยไง ความอยากสวยไม่ได้เกี่ยวกับความสะอาด
อันนั้นจริงๆเหมือนที่พี่อ้อมพูดคือชอบแต่งตัวแต่งสวยแต่คือ
ความสวยไม่เกี่ยวเติ้ลอยากสวยไม่ได้แปลว่าคนอยากสวยจะสะอาดเขาข้ามเส้นความสนใจความสะอาดแต่ฉันจะสวยปกไปเรื่อยๆถูกไหม
อ่ะ
เที่ยวก็คือสวยแต่งหน้าแต่งตัวสวยทุกอย่างทำผมสวยทุกอย่าง
อืม แต่ไม่สะอาด แต่ไม่สะอาดมันเป็นแบบนี้มันมีเหวย
ที่บริษัทมี HR ไหมฮะ
มีฝ่ายบุคคลคุยได้ไหมคะ
ค่ะมีขนาดผู้จัดการคุยเองแล้วก็คือก็ปรับปรุงได้อยู่ประมาณวันสองวันสามวันนี้เขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังๆเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมจนพวกหนูแบบว่าเริ่มจะไม่อยากคุยด้วยแล้วอะ
รู้แต่
โทษทีงั้นนะจะถามพวกพี่ว่าอะไรวันนี้คำถามคือ
หนูอยากขอคำปรึกษาพี่ว่าคือทำยังไงให้น้องแบบว่ากลับมารักษาตัวเองคือที่ทำงานมีแต่ผู้หญิงอะพี่คือก็หนูหมด
กลัวใช่ไหม
ใช่หนูหมดคำพูดหมดการกระทำที่จะพูดกับน้องแรงๆก็แล้วพูดแรงก็แล้วพูดดีๆอ้อมๆแบบว่าเพราะๆก็แล้วก็เหมือนเดิม
มันเกี่ยวกับงานด้วยใช่ไหมงานเขาต้องทำอ่ะต้องใช้ความสะ
ใช่ค่ะแล้วเป็นงานบริการค่ะ
โอ้ยตาย
รู้ตายแล้วถ้าอย่างเงี้ยเอาจริง
แปลว่าเขาอย่าบอกว่าเขาเดินเสิร์ฟอาหารนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆอ๋อโอเค
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าคำว่าบริการเราสามารถวางกฎของการทำงานได้นะ
ใช่พี่ว่ามันคือกดได้เลยนะใครมีเห่าก็คือไม่ได้อ่ะ
หยุดงานห้ามทำงาน
ใช่
เพราะมันคือความสะอาด
อืม
มันไปกระโดด
ที่เราต้องให้ลูกค้าแค่นั้นเอง
ใช่มันไปกระโดดลงหัวลูกค้าทำไงอ่ะ
งาน service อะเราอ้างได้นะ
อืม
พี่ว่าเป็นกฎได้ถ้าทำผิดกฎก็คือก็ต้องพักงานทำผิดอีก
ซึ่ง ต้องเจตนาไม่ได้ให้เขาออกนะคะแต่เจตนาเพื่อให้ปรับปรุง
ค่ะ
และพัฒนาอันนี้ต้องอาศัยทีมงานของ HR ปะ
ใช่
HR ต้องเป็นคนคุย
เพราะว่าไม่งั้นหนูก็ต้องโกนหัวทั้งที่ทำงานน่ะแล้วก็บอกว่าทุกคนติดเหาหนูหมดแล้วตอนนี้
คือสมมติว่าตอนเนี้ย
อีเลว
สมมติตอนเนี้ยพี่อ้อมเป็นเหาอะ
คือ ตอนนี้หนูกลัว
พรุ่งนี้พี่ก็ไม่จัดรายการด้วยนะ
ทำไมเธอไม่รักฉันน่ะ
คือตอนนี้หนูกลัวจนหนูไปตัดผมสั้นอ่ะจนแฟนบอกว่าเธอตัดผมสั้นไหมเพราะเธอผมยาวจนหนูไปตัดผมสั้นมาแล้วล่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเราก็แก้ปัญหาเกินเบอร์มากคนเป็นยังไม่ตัดไอคนยังไม่เป็นตัดหนีเรานี่ก็เป็นคนก้าวหน้าเหมือนกันนะ
ถึงหนูผมยาวหนูอยู่กับน้องอย่างเงี้ยบางทีเราต้องทำงานคู่กันเงี้ยสองคนเข้าใจไหมพี่คือแล้วหนูต้องอยู่กับน้องอ่ะบางทีหนูปล่อยผมไปแล้วคือน้องปล่อยผมตามหนูอย่างเงี้ย
เออ
อ้า
หนูก็
ทำอะไรบอกได้ไหม
เป็นพนักงานรับจ่ายบัตรค่ะ
รับจ่ายบัตรอ๋อที่เคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
โอ้ยอย่างนี้
คือ ตู้มันต้องอยู่คู่กันสองคน
มันต้องอยู่ใกล้กัน
<laughs> ตู้อยู่คู่กัน
เธอใส่หมวกจ้ะ
แบบว่าห่างกันประมาณคืบหนึ่งอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยตายแล้ว
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
<laughs>
อ่าไง
เฮ้ย นะใส่หมวกก็ได้
โอ้ยวันนี้หนูไปทำงานหนูใส่หูใส่อะไรทุกอย่างแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ลูกค้าถามว่าน้องร้อนเหรอหนูก็อ๋อค่ะร้อนค่ะ
แต่มันมียาที่เอาไว้ทาแก้เห่านะ
ค่าเห่าค่ะมันม
แล้วมันครั้งเดียวก็จบแล้วนะ
ี ใช่
จับเขาขึงเลย <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะอันนี้ล้อเล่นคือเอาจริงจังแล้วนะถ้าเป็นพี่อั๋นนะพี่อั๋นจะเดินไปคุยกับ
บ้า
HR ละ
HR
HR ต้องจัดการเรื่องนี้การเป็นเหามันเหมือนกับคนเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งแล้วยังคงยืนยันจะมาทำงานอยู่อ่ะ
อ่าเข้าใจ
อืม
เข้าใจป่ะเหมือนในครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็น
ค่ะ
H1N1 ก็ได้อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หรือเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันติดต่อแล้ว
เอาเป็นโควิดเลยง่ายๆทุกคนก็ต้องกลัวใช่ไหมพี่
คุณหยุดงานอ่ะ
แล้วคุณไม่ยอมหยุดน่ะอันนี้คือ HR ต้องจัดการรับผิดชอบถ้าไม่งั้นคุณไปนั่งขายแจกตั๋วกับ HR เลยไม่ได้บอกว่าให้ไล่เขาออกนะ
อืม
แต่บอกว่านี่คือหนึ่งในกฎบริษัทเลยนะซึ่งมันมีอยู่แล้วนะฮะคุณต้องไม่เป็นโรคหรือทำตัวที่มันเป็นสังคมรังเกียจหรือแบบทำให้การอยู่ร่วมกันมันเป็นที่ลำบากอ่ะ
ลำบากใจอ่ะ
แค่นั้นเลยฮะทำให้ทุกอย่างอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นและเป็นไปด้วยความสงบเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปแบบกดดันฉีดสเปรย์ใส่หัวเขาหรืออะไร
อืม
เดินไปหา HR แล้วบอกจัดการถ้าคุณยังไม่จัดการเราจะไม่มาทำงานนะ
อืม
และ HR ไม่มีสิทธิ์นะที่จะไล่เราออกด้วยถ้าเราไม่มาทำงาน
เพราะว่ามันคือ สุขอนามัยของบริษัทมันไม่ได้
อืมก็จริงๆก็ให้
ถูก
HR บอกแหละว่าน้องทำงานดีทุกอย่างแต่ปัญหามีเรื่องนี้มันทำให้งานบริการนี้มันทำไม่ได้
มีหลายคนบอกว่าให้ย้อมผมแต่เหาจะหายแต่ประเด็นคือพอเขาย้อมผมเสร็จเหาหายเดี๋ยวก็กลับมาอีก
เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต
ใช่เพราะว่าน้องคุณน้าบอกว่าเขาเคยหายแล้วเขาก็กลับมาเป็นอีก
เพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องอยู่ในระบบและระเบียบของบริษัท
ที่จะต้องหายตลอด
ไม่เคย ให้น้องย้อมผมเคยซื้อสีมาย้อมผมให้น้องแต่คือก็แป๊บๆก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบว่า
น่ะเห็นไหม
ก็นี่ไง
หายไปสักประมาณเดือนสองเดือนแล้วน้องก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องรับรู้ว่าถ้าเขาเป็นเหาเขาจะอยู่ที่บริษัทนี้ไม่ได้ถ้าไม่หายมาทำงานไม่ได้จบปึ้ง
อืม อืมฉันชอบในความตัดผมรอเนี่ย
โชคดีนะนะ
ขอให้น้าปลอดภัย
เกาอยู่ปะคะตอนโทรหาพวกพี่อ่ะ
นิสัย
ไม่ไม่ไม่หนูสระผมเมื่อกี้เลย
<laughs> เราเนี่ยนะ
บีบ บีบแปะบีบแปะ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่ มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ